ต่อไปเป็นการรีวิวนะครับการระบบการจัดซื้อจัดจ้าง การศึกษานอกระบบนะครับและก็การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับขออนุญาตรีวิวของ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มันก็ ลงชื่อนะครับ หน้าแรกมันจะเป็นหน้าต่างตรงนี้นะครับ ก็คือรูปภาพสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ลงชื่อนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าในนามแอดมินนะครับ ตัวนี้คือตั้งค่าระบบก่อนแล้วก็ เพิ่ม งบประมาณก่อนนะครับ ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ แล้วก็ BIB นะครับ รหัสยืนยันน่าจะใส่รหัสผ่านผิด นะครับ เรียบร้อยก็เข้าสู่ระบบนะครับ รหัสลับไม่ตรงเอาใหม่นะครับแอดมิน TGZ นะครับต้องให้รหัสลับตรงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าถ้าเมื่อกี้ล็อกอินจะเป็นรูปภาพนะครับ ถ้ายังไม่ล็อกอินจะเป็นรูปภาพ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการจัดสรรงบประมาณทุกอำเภอนะครับ ตัวนี้จะเป็นการรายงานทุกอำเภอ นะครับ คืองบประมาณที่แจ้งให้แต่ละอำเภอนะครับ สามารถส่งออกเป็น Excel ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับอยากเปิดให้ดูก่อนนะครับ ใช่นะครับ ก็จะเป็นตาม แต่ละอำเภอนะครับ แยก ทุกอย่างนะครับ ยอดเงินนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ถ้าเป็นแอดมินจะเห็นทั้งงบประมาณทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยอดโครงการใช้ไปแล้ว แล้วก็งบประมาณที่เหลือนะครับ แต่ถ้าเป็นของอำเภอจะเห็นเฉพาะ ยอดเงินใช้ไปแล้ว แล้วก็งบประมาณที่เหลือนะครับ ตัวนี้ก็คลิกเมืองบนนะครับเมืองอำเภอเมืองก็จะเห็นของอำเภอเมืองนะครับ ตัวนี้ ต่อไปก็ เครื่องในนะครับตัวนี้ก็จะเห็นของอำเภอนี้นะครับ คราวนี้เราจะการระบบก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ คลิกกศนนะครับ ตอนนี้ผมกรอกเข้าไปแล้ว 25 อำเภอแล้วนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มก็คลิกเพิ่มเข้าไป แล้วก็ใส่ สมมุติว่าทดสอบนะครับพิมพ์ว่าทดสอบ ทดสอบ โอเคนะครับ ตรงรหัสไม่ต้องเกี่ยวนะครับ ไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่ว่าตัวที่รันมากกว่านะครับ ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถ้าแก้ไขก็คลิกแก้ไขนะครับ ผ่าน โอเคนะครับ ผ่านเสร็จแล้วถ้าเราคลิกนะครับ ก็จะมีอำเภอเพิ่ม ของเรานะครับ ตัวนี้ สุดท้ายเพื่อนเลยนะครับ นี่ครับอำเภอผ่าน นะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ลบออกก่อน นะครับ ลบออกนะครับเพราะว่า มันไม่มีอำเภอผ่านนะครับโอเคลบ ครับโอเคนะครับโครงการก็จะโดนลบออกนะครับ ลบออกหรือยัง ลบแล้วนะครับ โครงการ ปั๊บออกมานะครับก็ไม่มีอำเภอผ่านแล้วนะครับ ดูจาก list รายการก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอำเภอผ่านนะครับ ตัวนี้คือการจัดระบบกศน.แต่ละอำเภอนะครับตัวนี้ ต่อไปก็เป็น ประเภทงบประมาณนะครับก็คือท่านก็ใส่คำคล้ายๆกันนะครับถ้าเราจะเพิ่มคลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกเพิ่มแล้วก็ใส่ประเภทงบประมาณเข้าไปงบดำเนินงานงบอุดหนุน งบรายจ่ายอื่นท่านใส่เข้าไปนะครับตามตรงนี้นะครับผมไม่ได้ใส่นะครับตรงนี้แก้ไขก็คลิกแก้ไขนะครับ บันทึกไปนะครับ ตัวนี้ถ้าลบก็คลิกลบนะครับ มาแล้วนะครับแก้ไข ต่อไปก็ มากศน.ประเภทเจ้าหน้าที่ครับตัวนี้เราจะกำหนด เราก็เพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไป นะครับ เด็กชาคุณนาค เลือกนายวิรชัยนามสกุล กูลนี่นะครับอะไรแบบสมมุตินะครับใส่หนึ่งเข้าไป ให้ครบซะ อีเมลนะครับใส่ username ท่านก็ตั้งเอานะครับ เอา test 111นะครับ แล้วก็ copy รหัสผ่านก็เหมือนกันต้องยืนยันนะครับตัวนี้และตกลง นะครับก็ย้อนกลับนะครับ ก็จะมีนายวิรชัยอุไรรังกูลนะครับ ตัวนี้ก็ทำการขออนุญาตแก้ไขนามสกุลดีกว่านะครับแก้ไข เป็นของคนอื่นนามสกุล เท่าไปเอาครับ เสร็จแล้วท่านก็ตกลงโอเค ตัวนี้ก็ได้ชื่อของคนที่ท่านเพิ่มใหม่นะครับคราวนี้ท่านก็มากำหนดว่า ให้คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้างของ อำเภอไหนนะครับ ผมขอเป็น นะผมอยู่ไหนนะ พี่บูลนะครับพี่บูลมังสาหารนะครับ ก็ ลงไปตกลงนะครับเขาก็ทำการกำหนดสิทธิ์เรียบร้อย ตัวนี้ก็ ทนท่านวีรชัยบรรเทาเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ จัดซื้อจัดจ้างของพี่บูลมังสาหารนะครับ คราวนี้ต่อไปก็ เมื่อจัดทุกอย่างแล้วนะครับกศน.ประเภทงบประมาณเจ้าหน้าที่เรียบร้อยต่อไปเราจะมาเพิ่มเงินโครงการนะครับเพิ่มเงินงบประมาณเพิ่มงบประมาณนะครับ ผมก็บอกว่าตัวนี้เราสามารถดูได้ เฉพาะอำเภอก็ได้นะครับแล้วก็ดูว่าเรามีของอำเภออะไรบ้าง นะครับหรือจะดูทุกอำเภอนะครับ ตัวนี้ก็ดูได้นะครับ แต่ถ้าเราขึ้นมาปั๊บนะครับ กรณีขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สังเกตปุ่มเพิ่มจะไม่มีต้องเลือกอำเภอก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมของพิบูลมังสาหารนะครับ ถึงจะมีปุ่มเพิ่มให้ เราก็คลิกปุ่มเพิ่มงบประมาณ ไตรมาสที่1นะครับรหัสงบประมาณ แต่ขอเป็นงบอุดหนุน ค่าจัดการเรียนการสอนนะครับ แหล่งของเงินใส่เข้าไปนะครับ ตามที่ท่านได้รับมาก็เป็นค่าจัดเรียนการสอนสี นี้ผม จำไม่ได้นะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ ในการจัดในใบที่เขาต้องเสนอตามระเบียบของท่านนะครับ ตัวนี้ผมบอกเป็นสีเขียวผมก็เลือกสีเขียว ก็เลือกใส่เข้าไปเพื่อได้รหัสออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ได้สีนี้ออกมาตามที่ท่านชอบ นะครับ เพราะเวลาเราปริ้นจะต้องปริ้นออกมาเป็นรูปแบบเพื่อแยกงบประมาณได้ชัดเจนนะครับ เอาสัก 6,000 บาทนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ บันทึก โอเค ก็จะขึ้นมาอำเภอพิบูลงบประมาณไตรมาสที่1รหัสนะครับค่าจัดเรียนการสอนจำนวน 6,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนี่คือการตั้งค่านะครับ ส่วนการอนุมัติก็คือการอนุมัติจัดซื้อจัดจ้างคือ ต้องรอแต่ละอำเภอนะครับ เข้ามาจัดซื้อจ้างเราถึงจะสามารถอนุมัติได้นะครับแต่ต้องอธิบายรอบต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้คือการตั้งค่าแล้วก็การเพิ่มงบประมาณนะครับ เจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ